สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คลิปนี้นะคะเรามาอยู่กับ ENHYPEN กับเพลง
ENHYPEN 10 months
เป็นยังไงนะคะ มาดูกันค่ะ
อ๋อนอน น่ารัก
อ๋อ นอ
อืม โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ โอ้ยท่าเต้นน่ารักจัง
เนอะ
เออชอบกันเอาขาเกี่ยวกัน
แต่งตัวก็น่ารัก
เออ อ่ะ
นะขนมญี่ปุ่น
โอ้ท่าน่ารัก
เนาะ น้องเจคอ๋อ โหจะแบบดูเด็กน้อยมาก
อืม อืมน่ารัก
Love เหรอ ฮะ Love อืม ชอบตัวทำละ
เออ
น้องเจก็แบบมีความเท่มาก
เนี่ยชอบท่านี้จังเลยอ่ะ
เนี่ย
เออ
เออเนี่ย ยิ้มหวานใช่ไหม อ๋อ
อืม
มีแบบถ้าเมื่อกี้น่ารักจัง เนี่ยเดี๋ยวนะ
อืม
โอ้โหจมูก อ๋อ
อุ้ยชอบการแบบตรึงตรึง
เรฟอ่ะเป็นดอกไม้ใช่ไหมนี่
อืม
โอ้ เสียงแฟนชานเขาดังเนาะ
เออ น่ารักอ่ะ
เหมือนแบบคนเขินทำอะไรไม่ถูกจะแบบ
เออ
ตาขา
ถ้าเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะ
เออ หน้ามีแบบโดดเนี้ย
เออ
ยากนะเมื่อกี้
ดูแฟนชานเขาสิ
หนูบอกแฟนชานสุดยอดขนาดแบบ อันนี้เนี่ยคลิปแบบ debut show day one ด้วยนะอ๋อ
อ๋อ เป็นนอนเหมือนเดิม เหมือนตอนเปิดมาเนาะนอน
mini heart เออ
น่ารักจังเลยป้ามา
อุ้ยเจ๊อ้า
อ่า
หมาน้อย
เป็นหมาน้อยเหรอ
อุ้ยน่ารัก ดูดิดูดิ เดี๋ยวพอหนู
เออเป็นหมาน้อย
เดบิวต์ได้สัก5-6 ปีหนูกลับมาดูคลิปหนูก็จะบิด
หนูก็จะมีความแบบว่า
<laughs> หนูก็จะหงิก
ฉันทำอะไรลงไป
จะทำอะไรลงไปอะไรอย่างงี้แต่น่ารักมันเหมาะกับ
เออ มันเหมาะกับช่วงวัยเออ
เพิ่งเดบิวต์แล้วก็ช่วงวัย มันคลิปที่น่ารักมาก
อีก สักหลายปีต่อมาค่อยว่ากันที
<laughs> อีกหลายปีเรามาค่อยเขินใช่ตอนนี้ได้น่ารักมากก็เป็นคลิปที่แบบมีความน่ารักสดใส colorful สมวัยของน้องๆนะคะดูแบบ
แต่ตอนนี้ได้อยู่เออตอนนี้ได้อยู่อีกหลายปีค่อยว่ากัน เอ อ ถ้าเต้นก็เหมาะสมมันดูมีความแบบว่าถ้าเต้นมันดูน่ารักอ่ะ
น่ารักเหมาะกับเพลงเลยแหมมีทำแบบต่อขาเข
อืม ลองแบบอ่ะสัก 30ไปทำอ่ะ
ิน อีบ้า
เริ่มไม่ได้นะแต่พอแบบด้วยวัยมันทำแล้วมันยังดูน่ารักอยู่ไงเออ
เออใช่เป็นเพลงที่แบบ สมวัยอ่ะจริงๆน่ารักนะคะก็ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว
อืม ไปแล้วนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ